คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาไม่เหมาะสมเหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุหนึ่งล้านปีขึ้นไปคนที่มีอายุไม่ถึงหนึ่งล้านปีควรให้ผู้ปกครองให้คำแนะนำควรใช้จักรยานในการรับชม ขอบคุณนกรัฐ
ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเอง ช่องแนติ เออ มา วันนี้เราก็จะมาต่อ อี พี ที่สองเลยนะครับ มา อันนี้ก็จะเป็นรูบิกประเภทอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมให้ดู นั่นมันอยู่อันเนี้ย เออ มันอาจจะเป็นแบบแปลกใหม่ มา งั้นเรามาดูหน่อยสิ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย เรากดไปที่เลเวลหนึ่ง ผมก็ยังอ่อนเหมือนเดิม เฮ้ย จังหวะนี้อะไร โอเค ไหนดูหน่อยดิ โอ้ ได้มาต้อง ยี่สิบเก้าวิ ก็ได้อยู่ ได้อยู่นะ ได้อยู่ เฮ้ย แต่ไม่ได้แล้วแหละเฮ้ย เกือบ เกือบ โอ้ย งั้นเราไปอันต่อไปเลยดีกว่า อันนี้ค่อยมาทำสถิติทีหลัง อันนี้ง่ายนะ เออ อัน อันนี้ง่ายดี ชอบชอบ มา ต่อไปอันต่อไป อันต่อไปเป็นอะไรนะ มันมี เฮ้ย อะไรอะ ฮะ แบบแปลกใหม่เหรอ เชดเค คืออะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งั้นเรามาเริ่มกันเลย เลเวลหนึ่ง ฟืบ เฮ้ย ตุ๊บ ตุ๊บ โอเค เอ้ย อ่ะ อ่ะ เอ้ย เฮ้ย ศูนย์จุดเก้าแปดวิก็จะอยู่อันดับหนึ่ง โอ้ย นี่ถ้าเราเป็นอันดับหนึ่งคงจะดีมั้ง มา งั้นเราก็ไป เดี๋ยว อะไรนั่นน่ะ เออ มา ต่อไปอันต่อไป อันต่อไปก็จะเป็น อันนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็น มันก็เป็นรูบิกแปลกๆนั่นแหละ แต่มันก็คือรูบิกนั่นแหละ เออ เออ ใช่ มา มันเริ่มมาเลย เลเวลหนึ่ง เอ๊ะ เราเลเวลสองดีกว่า อุ้ย อุ้ย เอ้า อะไรนะ อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนะ โอ้โห พอเลเวลสองนี้ผมเล่นไม่ได้นะทุกคน ผมกาก เกี่ยวว่าผมเลย เออ ผมกากอยู่แล้วครับ อะไรนะ โอ้โห โคตรยากเลย เอาไม่ทำแล้ว ไม่ทำแล้ว โอ้ย งั้นเอาเป็นอันนี้แล้วกัน นี่ เดี๋ยวผมจะลองทำยากๆให้ดู โอ้ยเนาะ พอพี่ก้อนอะไรอย่างเดียว โอ้ยเนาะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ฟืบ อ๋อ ผมบอกเลยว่า อืม โคตรโหดโคตรตึงอะ เออ ไหนดูดิ มา เราเลเวลหนึ่งแล้ว ผมกากครับ แล้วชุบชุบ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ชุบชุบชุบ โอเค เฮ้ย นานนาน โอ้ย เมื่อกี้มันหมุนไปทางนั้นนะ โอ้ยเนาะ เฮ้ย แต่ก็ได้ไวอยู่นะ แต่อันอื่นผมเล่นไม่ได้ครับ ผมกากครับทุกคน อันนี้อันต่อไปก็คือ มันก็แปลกๆอะอะไรก็ไม่รู้อะเนี่ยเนี่ยดูดิดูแต่ละอันอะ อะไรนะอะไรนะ โอ้โหอะไรเนี่ย มาเลเวลหนึ่งแล้วมา ฝืบโอ้ยเฮ้ยกดโอ้ยกดผิดกดผิดเดี๋ยวเดี๋ยว ฟึบฟึบเอออย่างเงี้ยแหละ เอ้ยโอ้เมื่อกี้กดผิดไม่งั้นคงได้ไวแล้วเฮ้ย เราอันต่อไปกันเลยเอ้ยเดี๋ยวอันต่อไปก็จะเป็นอ้าวแนวตั้งเหรอ โอ้ก็ได้อยู่นะ อาจจะง่ายก็ได้ ไม่รู้อะ งั้นเดี๋ยวดูก่อนงั้นเรามาเริ่มกันเลย เอ้ยง่ายอยู่ วิแต่ก็ไวอยู่นะ อันดับหนึ่งเท่าไหร่ โอ้เราก็ได้อยู่นะ ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ ฮึ เรานี่มันเก่งจริง โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ โอ้โหอันนี้มันแบบใหญ่ขึ้น อ่ะ คลิปนี้ก็อาจจะมี jump scare มากนะครับ ไหนลองเลเวลสองดิ โอ้ยผมว่าผมทำไม่ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยเนาะ ไหนลองทำด้านนี้ ด้านนี้ฟึบฟึบอุ้ยผมทำไม่ได้อ่ะโอ้ยเราไม่น่าวดเก่งเลย กดเลเวลสอง ทำไม่ได้เฉย โอ้ย งั้นเอาแบบนี้เลยแล้วกัน ฟึบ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  อ้าวได้แค่นี้แหละ โอ้ยน้องงั้นเรากดไปนี้เลยแล้วกัน โอ้ย งั้นผมเลเวลหนึ่งเหมือนเดิมนั่นแหละ เอ้ยเดี๋ยว เลื่อนเลื่อนเลื่อนเอ้ย ใช้เวลาต้องสามวินะถ้าไม่ติดขัดนี่ก็คงจะได้หลายวิเลยอะ ไหนลองดูหน่อยดิ เฮ้ยอันนี้ก็ได้อยู่ อันต่อไปก็ เนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมันน่าจะหมุนเฮ้ยอะไรอะทำไมเป็นแบบเนี้ย ทำไมเป็นแบบเนี้ย มาแล้วก็มาต่อกันเลยนะครับโอ้โห อันนี้ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเริ่มแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเก้าวิแล้วสิบวิแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหมุนตรงไหนอีกเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อตรงนี้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค สิบห้าวิเลยเหรอ เดี๋ยวกระดกน้ำก่อน แล้วก็มาต่อกันเลยนะครับต้องสิบห้าวิโอ้โหโคตรยากเลยนะเนี่ยนี่ขนาดเลเวลหนึ่งเนี่ย เลเวลเจ็ดจะเป็นยังไงวะ โอ้โห อันนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อือหือ มีทั้งแบบนี้ ถ้ามีเสียงรบกวนรอบข้างก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ มา เรามาเริ่มเลย ยังไงยังไง ฟุบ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 เอ้ยเอ้ยตรงนี้ เอ้ย ใช้เวลาไวอยู่ อือหือ หนึ่ง จุดแปดเจ็ด วิเลยเหรอ ก็เยอะอยู่นะ มาต่อไปเป็นแบบเป็นสามเหลี่ยมนะ โห งั้นก็ ต้องทำเป็นยังไงน่ะ อืม แต่สามเหลี่ยมก็ยากเหมือนกันนะ เออ สามเหลี่ยมก็ยากเหมือนกันอยู่ งั้นเลเวลหนึ่งมา เฮ้ย ฟึบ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 ยังไง เอ้ยเอ้ย ไม่ได้ดิ ต้องตรงนี้ อึ๊บ โอเค โอ้ย อันนี้ใช้เวลานาน มันแบบแปลกๆอ่ะ เออ ไหนดูหน่อยดิ โอ้โห รวมแบบท้ายๆอ่ะ จริง อืม งั้นก็ อันต่อไปเลย โอ้ อันต่อไปก็ อืม ใช้เยอะเกิน ยาก